โอเคค่ะ วันนี้วันที่ 5 ตุลาเนาะ ตอนนี้เรากำลังสูบเพื่อระบายน้ำในหมู่บ้านของเรานะคะ ซึ่งระดับน้ำในหมู่บ้านเราอ่ะ ตอนนี้เราปิดประตูระบายน้ำตรงนู้นเอาไว้นะคะ เพราะว่าน้ำภายนอกเนี่ยสูงมากนะคะ ก็เลยต้องปิดไม่ให้น้ำภายนอกดันเข้ามา แล้วก็สูบน้ำข้างในออกไป ซึ่งเราจะมีระยะเวลาในการที่ว่าสูบนะคะ ตอนนี้เราจะสูบประมาณ 20 นาทีเพื่อระบายผันน้ำในหมู่บ้านเราออกไปนะคะ เพื่อที่จะรองรับการใช้น้ำในตอนเย็นแล้วก็ฝนคาดว่าตามเรดาร์อากาศกับกรมอุตุนะคะ น่าจะตกประมาณ สัก 17 นาฬิกาเราก็เลยผันน้ำไว้ อันนี้ น้ำ ในบ่อของเรา อันนี้เปิดไปประมาณ 5 นาทีนะคะ จะเห็นเนาะ อันนั้นพื้นน้ำนะคะ อันนี้ของเดิมก่อนสูบ อันนี้หลังสูบ ลงไปประมาณเกือบ 20 เซนแล้วนะคะ เดี๋ยวพาไปดู เสียงเครื่องจะไม่ไหวแล้วนะ นี่นะคะ สูบออกไปภายนอก นะคะ แต่เดี๋ยวจะพาไปดูว่า ข้างนอกน้ำก็ สูงมาก คือสูบออกไปก็จริง แต่มันก็ เหมือนน้ำมันวนตีกลับเข้ามาข้างในอยู่ดีนะคะ เพราะว่าน้ำของเราอะ หมู่บ้านเราเนาะ มันเป็นลักษณะของ การสูบออกแล้วก็มันก็วนเข้านะคะ เนี่ย นะคะ ก็ทำให้ดู อันนี้นะคะ น้ำที่เราสูบออกมานะคะเนื้อน้ำข้างนอกนะคะ เห็นไหมคะ คือมันแทบเสมอกันแล้วตรงนี้คือหมุนวนน้ำหมุนวนเข้ามาอีก นะคะ เราก็จะพยายามนะคะ ดูวันต่อวันช่วงเวลาต่อช่วงเวลานะคะ ดูตลอดว่าเราจะ สูบกี่นาทีแล้วปิดนะคะ เพื่อรักษา บำรุงรักษาปั๊มน้ำเรานะคะ ให้มีอายุการใช้งานให้นานที่สุดเนาะ แล้วก็น้ำพอสูบไปเห็นไหมคะ ตอนนี้ เครื่องสูบเรา สูบน้ำในบ่อของเราออกมานะคะ ตอนนี้น้ำเริ่มเบาแล้วนะคะ เนี่ยน้ำข้างนอกเห็นไหมคะ คือมันแทบเสมอแล้วนะคะ สูบออกไปมันอยู่ในบ่อแล้วตรงเนี้ยมันก็ย้อน ถ้าทุกคนทราบในปี 54 เนาะ รั้วหมู่บ้านเราอะน้ำมันสามารถซึมเข้ามากลับเข้ามาในท่อระบายน้ำของหมู่บ้านได้นะคะ เนื่องจากว่า กำแพงมันไม่ได้สูงแล้วน้ำมันเข้ามาทางใต้ดินแล้วท่อของโครงการท่อระบายน้ำของโครงการบางจุดเนี่ยมันแตกมันทำให้น้ำใต้ดินเนี่ย และขี้เลนไหลเข้ามาในหมู่บ้านเราได้นะคะ ก็เลยทำให้ การผันน้ำก็คือเป็นแค่ตัวช่วยในระดับหนึ่งแต่สักระยะหนึ่งน้ำมันก็จะเอ่อล้นสูงขึ้นมา ทำให้หมู่บ้านเราเนี่ยในช่วงของหน้าฝนเนี่ยต้องเจอปัญหาในเรื่องของระดับน้ำนะคะก็เลยต้องบริหารจัดการแบบนี้ไปนะคะ เดี๋ยวทางเราจะ คอยดูนะคะว่าระดับน้ำข้างนอกเนี่ย ก็ต้อง เฝ้าระวังกันต่อไปนะคะเพราะตอนนี้เราติดเรื่องของการสร้างถนนทำให้ระบายไปได้ช้าตอนนี้คิดว่าปั๊มน่าจะมีปัญหานะคะเดี๋ยวสักครู่หนึ่งให้น้องรปภ.มาดูเนาะเผื่อจะต้องหยุดพักแล้วก็ตักขยะออกนะคะน่าจะไปอุดตันนะคะดูจากแรงของน้ำขอบคุณค่ะ